ขอขอบคุณ คุณวัชรพงษ์ พนมภูมิ สนุกครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณ คุณชนชัย อ่อนวาที ช่วงนี้ลงบ่อยเอาไปปิ้วปิ้ว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
นะนี่มัน ข้าสามารถสัมผัสได้ว่าพลังงานที่แผ่ซ่านออกมาจากด้านล่างนี่มันช่างปั่นป่วนซะจริง งั้นเจ้าลองลงไปดูข้างล่างหน่อยไหมล่ะ ข้าไม่ลงไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ กูเชนชา เจ้าจงระมัดระวังเวลาที่ก้าวเดินลงไปข้างล่างด้วยล่ะ อาจีอาจี ทำไมหมอกมันถึงได้หนาขนาดนี้กันนะ ข้างหน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะ เจ้าลองไปตรวจสอบดูสักหน่อยสิ ท่านอาจารย์ ข้าคิดว่าสถานที่แห่งนี้มันคงจะถูกทิ้งร้างเอาไว้นานแล้วแน่ๆเลยท่านอาจารย์ ไหนไหนปัดปัดดูสิ ฮะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้มาโดยตลอดเลยงั้นสินะ ท่านอาจารย์ นี่ท่านรู้จักสถานที่แห่งนี้ด้วยอย่างนั้นหรือ สถานที่ที่พวกเรายืนอยู่ในตอนนี้ก็คือ สำนักของเราผู้ที่มีเชื้อสายของมังกรอย่างไงล่ะ แต่ว่ายังไงก็ตาม พวกมันก็ได้สูญหายไปหมดตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วล่ะ ผู้ฝึกวิทยายุทธหลายคนพยายามตามหาสถานที่แห่งนี้เมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถหามันพบได้เลย ข้าสัมผัสได้แล้ว พวกเราเข้าใกล้หินใจศิลามากขึ้นเรื่อยๆแล้ว งั้นพวกเราไปกันต่อเถอะขอรับ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าหมอกพวกนี้มันชักจะหนาขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ ข้าชักจะมองไม่เห็นทางข้างหน้าแล้ว ฮะ หมอกพวกนี้เหมือนจะมีพิษอยู่ด้วย เจ้ารีบเอาลูกแก้วมิติออกมาซะสิ มาดูกันว่ามันจะสามารถดูดซับหมอกเหล่านี้เข้าไปได้หรือเปล่า ยังไงก็ตาม เจ้าจงระวังตัวเอาไว้ให้ดีล่ะ ขอรับ ไปเลยลูกแก้วมิติ ว้าวท่านอาจารย์ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ยทำไมมันถึงได้มีแสงระยิบระยับเต็มไปหมดเลยล่ะ เจ้าพวกนี้อาจจะเป็นพวกที่เอาไว้เฝ้าประตูก็ได้ เจ้าจงระวังให้ดีล่ะ อย่าไปจับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าล่ะ ท่านอาจารย์งั้นถ้าหากว่าข้าบังเอิญไปเหยียบโดนอะไรเข้าล่ะ ฮะไอ้เจ้าศิษย์โง่ระวัง ฮึบเอี้ยวคอหลบเบาๆ ไอ้เจ้าหุ่นนักรบพวกนั้นมันทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามันอ่อนแอมากขนาดนี้กันนะ ดูที่เท้าของเจ้าให้ดีๆสิ ฮะที่เท้าของข้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอเจ้าอย่าเพิ่งขยับ ดูจากรูปแบบที่มันได้โต้ตอบเจ้าหลังจากที่เจ้าได้เดินเข้าไปทางนั้นข้าค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันน่าจะเป็นรูปแบบค่ายกลที่เอาไว้สังหารผู้บุกรุกอย่างแน่นอนและจุดที่เจ้ากำลังยืนอยู่นั้นก็คือจุดเริ่มต้นของค่ายกลนี้ งั้นข้าควรจะทำยังไงดีล่ะท่านอาจารย์ ก่อนอื่นเลยเจ้าก็เรียกหุ่นเชิดธาตุดินที่มีน้ำหนักตัวเท่าเจ้าออกมาก่อนและให้มันมายืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเจ้าซะ ได้เลยขอรับ
อ๋อโอเนียว
ไปเลยหุ่นเชิดของข้า
โอเนียว
เฮ้ยข้าก็นึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซะอีกข้าละกลัวแทบแย่แน่ ไอ้เจ้าโง่เอ้ยอย่ามัวยืนอยู่ตรงนั้นสิวะ ท่านอาจารย์ท่านอยากจะเป็นคนเดินนำไหมล่ะ หลังจากที่ได้เดินทางมาเป็นระยะเวลานาน นี่มันสุดทางแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์หินก้อนนี้น่ะเหรอคือหินใจศิลาที่ท่านพูดถึง ใช่แล้วล่ะนี่แหละคือหินใจศิลา มันก็ดีอยู่หรอกที่พวกเราหามันเจอในที่สุดแต่ว่าข้าคิดว่ามันง่ายเกินไปหน่อยหรือเปล่ามันง่ายซะจนข้าหลงคิดว่ามันเป็นของปลอมซะแล้วสิ ไม่ใช่หรอก เพียงแต่ว่าหินใจศิลาก้อนที่พวกเราพบนี้มันอ่อนกำลังมากเกินไปตั้งหาก งั้นเดี๋ยวข้าจะลองอะไรสักหน่อยก็แล้วกัน ฮะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะเจอทางเข้าที่แท้จริงแล้วล่ะนะ นี่น่าจะเป็นทางเข้าสู่สำนักมังกรในตำนานอย่างนั้นสินะ พวกเราเข้าไปกันเถอะ กูเชนชา ข้างในมันมีหมอกเยอะชะมัด ข้ามองอะไรไม่เห็นเลย อะ ลูกแก้วมิติ ทำหน้าที่ของเจ้าซะสิ ฮะ ว้าว นั่นมัน หินใจศิลาอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคิดว่ามันคงจะมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน สถานที่นี้มันพิลึกชะมัด สรุปว่าเจ้าพวกนี้คอยเฝ้าค่ายกลอยู่อย่างนั้นสินะ รูปปั้นมังกรทั้งสามตัวที่เจ้าเห็นนั้นคือดวงตาของค่ายกลนี้ทั้งหมด พวกมันทำหน้าที่ในการปล่อยหมอกออกมาเพื่อบดบังพื้นที่นี้ไม่ให้เจ้าสามารถมองเห็นมันได้โดยตรง หลังจากที่เจ้าได้ทำลายรูปปั้นมังกรพวกนี้ลงแล้วหมอกพวกนั้นก็จะหายไปเช่นกัน อ๋อ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ฮึบ ไปเลย ทำลายมันทิ้งซะ เจ้านั่นน่าจะเป็นเจ้าสำนักมังกรงั้นสินะ ดูเหมือนว่ามันจะมีวิญญาณของเหล่าทหารอารักขาอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าเจ้าพวกนั้นก็ไม่ได้ดูมีพิษมีภัยอะไร ท่านอาจารย์ ด้านหน้าของพวกเรามันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างเลยนะท่านอาจารย์ เอ๊ะ กล่องใบนี้น่าจะเคยถูกเปิดออกมาแล้วครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ ข้าว่ามันมีบางอย่างอยู่ข้างในด้วยนะ ฮะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าของสิ่งนี้มันจะมาอยู่ที่นี่ มันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ นี่ก็คือกระจกที่เอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะมาหลับไหลอยู่ในสถานที่แบบนี้ กระจกที่เอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เพื่อที่จะได้กระจกนี้มาครอบครอง สงครามนองเลือดครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงมัน ย้อนกลับไป สงครามณอาณาจักรเทียนหยุน ปีที่ 470